ไม่แจ้งเตือน
โอ้ยอยากให้อาโลเนี่ยวันนี้มากับหนุ่มอื่นนะไม่มีอาโลทำไงดีอ่ะคิดถึงอาโลไหม
อันนี้อ้อนแฟนคลับแล้วล่าสุด
คิดถึงอาโลไหมทำไงดีอ่ะหืม
อาจารย์ไปพูละสองแชร์ไป สองแชร์ให้ได้พี่น้อง
ขอคนละ200,000มาสั่นพี่วินวาแล้วกะขอ นี่คนกดถึกใจจะ200,000หัวใจ ขอ200,000หัวใจ ขอ200,000หัวใจพี่วินบอกว่าพี่วินเอาอาโลเขาเลย
คิดถึงนะครับ คิดฮอดครับไม่เตือนเลย อันนี้บอก TikTok ไม่เตือนหรอเตือนเตือนมันเพิ่งเตือนมันเพิ่งเตือนหวัดดีทุกคนนะครับหวัดดีครับอ่ะเข้ามามาคุยกันมา
แมน สวัสดีค่ะ ทุกคน สวัสดีค่ะ
คนดูขึ้นเร็วมาก
สวัสดีครับ
อันนี้อะไรสองพันอาโลเข้าเลยอ่ะ 2,000อาโลเข้าเลย
อ่ะ 2,000คนเบิงอ่ะโลเขาเลยพี่วินวา
อันนี้จะ4,000แล้วอ่ะมาทุกคนมามาขอ
2,000คนเบิงอ่ะโลเขาเลย
วันดีทุกคนนะครับ ขอคนละสองแชร์ให้หน่อยครับเอาวันนี้มาคุยกันดีใจมากทุกคนวันนี้มาเยี่ยมน้องทุกคนมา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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ไป
พี่วินว่าพี่วินหนูสวยบ่ตัวแทนหนูสวย
สวยสวยมาก
มื้อนี้หนูแต่งเป็นมิสแกรนด์เด้หนูแบบแต่ง
มีแกนจังหวัดไหนอ่ะ
มิสแกรนด์101ค่ะเมื่อวานนี้เขาจะประกวดมิสแกรนด์กันหนูก็เลยแบบอินมิสแกรนด์นิดนึง
ขอเสียงตบมือให้แน่ตบมือให้แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวแนะนำตัวสไตล์
อุ้ย
แนะนำตัวสไตล์ธัญญาธัญญาแนะนำตัวสไตล์ธัญญาหน่อยมา
แนะนำตัวสไตล์ธัญญาติค่ะ
เอาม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 าอันนี้มาจากไหนกันนะ
ชัชยาทวินันท์มิสแกรนด์101
ตบมือจ้า พี่น้องปีหน้าลงไหมปีหน้าลงมา
ฮะ อุ้ยหนูความสูงไม่ถึงอ่ะพี่วิน
ถึงอยู่
หนูเขาเอาสูง165หนูสูง160
ไปต่อกระดูกเอาเราไปต่อกระดูก เดี๋ยวพี่พาบินไปต่อกระดูก
อ่ะ ขอ200,000หัวใจวันนี้โลเข้าเลยค่ะทุกคนค่ะ200,000หัวใจอุ้ยขอบคุณค่ะคุณสร้อยทอง
อันนี้เป็นอย่างนี้
ทุกคนมื้อนี้พี่วินมา
สบายดีไอ้วินสบายดีทุกคนคือกัน
ลงเครื่องมาวังหันนะคะก็ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะคะ
ดีใจคือกันดีใจคือกันหักแพงเด้อพี่น้องหมดสุขุสุขนดีใจเด้อมื้อนี้นะได้มาหยามน้องน้องกันนาฮักนะฮะเป็นตาแพงพี่น้องส่งกันแล้วแหละเอาอย่างสิอยู่ใส่ละอาโลไปใส่ละอาโล
ค่ะ แมน ค่ะ แมนค่ะ
<laughs> อาตบมือให้อาโลเนี่ยเอามามามาเอาเนี่ยฮอตแล้วเอาเนี่ย
ขอแสนซะไอ้ขอแสนซะเขาต้องห่วง
มา มาเอาคอนเซนมา
บ่ห่วงผู้ชายนิดนึงเนี่ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเนี่ย97แล้วเนี่ย97แล้วอีนี่ใกล้ใกล้
เอามันวะ สบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขุสุคนเป็นอะไรในอาโลมื้อนี้
สบายดีค่ะผม
อันนี้อยู่อันอยู่ลาวอยู่ลาวเนาะแต่ว่าบ่เคยอัน
แม่นอยู่ลาวแต่บ่เคยเจอกันเลย
บ่เคยเจอกันจักเดือนหากเจอกันเทื่อเดียวเนี่ย
หาเจอกันครั้งแรกนะ
มื้อนี้ใส่เสื้อปานนัดกันมา
ได้ติดตามมาดนแล้วนะ
ขอบใจหลายๆขอบใจกันอันนี้ก็
ตั้งแต่ขายเสื้อมา
ติดตามตั้งแต่โดนมันบ่
แม่นโดนแล้ว
ขอบอกขอบใจหลายๆ อันนี้มาจากไหนกันแน่นี่
ทุกคนวันนี้หนูสวยไหม ทุกคนวันนี้หนูสวยไหมวันนี้หนูอุ้ยทุกคนวันนี้หนูแต่งตัวมาเพื่อรู้ไหมว่าเรามาพร้อมกับอะไรพี่มาวินเอาน้ำหอมมาให้เราซึ่งตกใจแล้วก็ว้าวมากกลิ่นน้ำหอมคือดีมาก คือแต่ก่อนนะเคยฉีดน้ำหอมมาคือเป็นคนชอบน้ำหอมมากทุกคนเป็นคนชอบน้ำหอม
อ๋ออันนี้ขึ้นยัง
มากๆแล้วก็เป็นคนที่ดมมาหลายกลิ่นมากซึ่งวันนี้มาดมกลิ่นน้ำหอมนะคะ วิน คือหอมติดทนมากๆแล้วก็พี่วินบอกว่าติดทนถึง12ชั่วโมงเลยใช่ไหมคะพี่วิน
ใช่แล้วเอามา
นึกว่าเป็น
เอาสวัสดีทุกคน
กลิ่นจาก
perform
นะครับ
ใช่กลิ่นจากฝรั่งเศสเลยนะคะทุกคนค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะมาแนะนำไปทีละกลิ่นว่ามีกลิ่นอะไรบ้างอันนี้คร่าวๆก่อนเด้อ
โอเค มาธัญญามาเดี๋ยวพี่เข้าให้เลย
ครับ ครับ
อ่ะวันนี้นะครับสวัสดีทุกคนนะครับสบายดีทุกคนทางฝั่งลาวนะเด้อ
ครับ
ผู้ใดที่ว่าเข้ามาแล้วมื้อนี้พอดีมาเวียกอยู่ไทยมาหยามน้องทุกคนเอาอย่างสิผู้ใดเข้ามาแล้วขอล้วงหัวใจมาให้แด่มื้อนี้
กดหัวใจรัวๆนะคะ
ตั้งใจมาอ่านจัดโปรให้แบบเต็มที่อ่ะ
ครับ
สำหรับในไร่นี้
สำหรับในลี่เอาไล่นี่เอาให้กระนำไปเลยอ่ะ
แมน
อันนี้เนาะ ตอกตอกเฮาอยู่ฝั่งนี้เนาะโอเคอ่ะ
ครับ
ขอแยกกันไปก่อน ทุกคนจังสิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้วินสับสนนิดนึงโอเคเอาฝั่งนี้ <laughs> เอาฝั่ง
<laughs> มันหลายฝากมันหลายฝาก
ใช่เอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันโอเคอ่ะทุกคนวันนี้นะครับผมตั้งใจมา พอดีมาดูงานด้วยแล้วก็แวะมาหาน้องวันนี้ตั้งใจเอาโปรโมชั่นอะมาฝาก FC ธัญญากับอโลโดยเฉพาะเลยเนี่ยหวานกันซะขนาดนี้ทุกคน พอดีเนี่ยดูดิใกล้กันอย่างเงี้ยคิดนึกถึงน้ำหอมเลย <laughs> คนไหนโสดนะครับหรือว่าคนไหนที่มีแฟนแล้วอยากเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองเข้ามาเลยวันนี้มีของดีมาฝากจริงๆ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวดังตัวที่เป็นมาแรงตัวนี้ก่อนแล้วกันที่เป็น Legend ตัวนี้
ตัวที่มาแฮง
ตัวนี้คือวินพาร์ท Legend นะครับทุกคนสีฟ้าตัวนี้ตั้งใจทำมาก หัวเชื้อน้ำหอมตัวนี้นำเข้าเข้มข้นจากฝรั่งเศสเลย แล้วเป็นตัวที่ติดทนนานมากๆไม่อยาก พูดไปมากเท่าไหร่ทุกคนก็จะบอกว่าเป็นแค่คำพูดแต่อยากให้ทุกคนได้ไปลอง
ค่ะ
ตัวนี้คือเป็นหัวเชื้อน้ำหอมที่เข้มข้นจากฝรั่งเศสเป็น Eau de Parfum ครับตัวที่ติดทนนานสุดเลย
ค่ะ
คนไหนนะครับที่ตามหาน้ำหอมหนุ่มๆกันเลยเนาะอาโล่เนาะ
ค่ะ
แมนสำหรับผู้ชายที่ว่ามักเที่ยวกลางคืน
เนี่ยอาโล่ลองเมื่อกี้เป็นลองเมื่อกี้เป็นไงลองเป็น
ลองแล้วหอมแฮงกลิ่นผู้ชายมักเลยแหละกลิ่น
หอมจังได
โอ้ยไม่ใช่แค่กลิ่นผู้ชายชอบผู้หญิงได้กลิ่นก็ชอบผู้ชายอ่ะจริงๆเพราะว่าหนูอ่ะเป็นคนที่มักดมกลิ่นน้ำหอมผู้ชายมากแล้วเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายคนใดสีน้ำหอมกลิ่นนี่ก็คือแบบผู้สาวตีดอนตอนอ่ะบอก
แบบเท่ๆแม่น ขนาดผู้หญิงดมก็ยังมักเลย
ติดแบบไหนติดแบบไหนติดแบบหอมกันแล้ว
เลย แมนตีแบบหอมเลยก็หอมมากหอมแบบ
ที่แบบนี้บ่
ล่าสุด
อ้าว
หอมไม่ไหวเธอจริงๆ
ล่าสุดเขาเจ้าชีหอมกันแล้วพี่เนาะ
หอมหอมแฮง
หอมอีหลีพี่น้องอ่ะ
แบบเท่ๆหอมแบบเท่ๆหล่อ
หอมจริงนะ
ทุกคนผู้ใดเนาะที่ว่ามากินเท่ๆเอาง่ายๆเลยคือกินตัวนี้สายเที่ยวกลางคืนนี่คือเอาอยู่เลยหล่อเท่แบบสุดๆเลยมั่นใจตัวเองคนไหนนะครับที่ไม่มีความมั่นใจตัวเองอาจจะออกจากบ้านน่ะเราจะแต่งตัวเนี้ยบแค่ไหนเราจะแต่งตัวหล่อตัวเท่ดูดีแค่ไหนถ้ากลิ่นตัวเราอะ ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ครับทุกคนเชื่อผม ผมเป็นคนชอบใช้น้ำหอมมากแล้วทำตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้เป็นกลิ่นที่เวลาเราฉีดปุ๊บนะครับเราจะรู้สึกเลยว่า เราอะหล่อเท่ขึ้นมา2เท่า
เราจะเป็นคนที่มีความมั่นใจขึ้นมาหนึ่งระดับถ้าเกิดเราตัว
ๆมั่นใจขึ้น
จริงๆ
หอม
ตัวนี้หอมมากหอมเท่หอมแบบสปอร์ตเอาเลยเอาง่ายๆ
เพราะว่าอยู่ใกล้คนมันสิแบบมีกลิ่นแบบละมุนขึ้นมาหอมเท่ขึ้นมาทันที
ทุกคน ฟังวินให้ดีนะฟังเอาโหลธัญญาเอาแล้วนะเราจะเริ่มแล้วนะ
ค่ะ
คนไหนนะครับที่จะลองตัวนี้ปกติอะราคาตัวนี้อยู่ที่ 1,290 บาท
1,290 ฟังดีๆ
ใช่เพราะว่า เป็นตัวที่เข้มข้นเป็น Eau de Parfum
ค่ะ
เออโฟมนะ
ตัวนี้ครับ 50 ml ยังไงก็คุ้มครับ Regen ตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
หนุ่มๆก่อนนะครับ กดเลยตะกร้า 490 บาทตบมือเลยครับ
เอ้ย
490 บาทครับกดได้เลยครับตะกร้าครับกดได้เลยครับ กดได้เลยธัญญาบอกหน่อย
พี่วิน
ลดไปครึ่ง
ลดไม่ไหวลดเยอะไปเปล่า
ลด
เอาให้ FC ไงวันนี้กด
ลดเยอะไปเป้าจาก1,200เลยนะ
ให้ FC ธัญญาจริงเอาให้ธัญญาเอา
ลดไก่ครึ่งอีก
ไม่
ให้เอา
ตะกี้บอกพี่วินว่าพี่วิน1,200แพงไปพี่วินลดอีกได้ไหมอะไรเงี้ยคิดว่าพี่วินจะลดแค่แบบ200เหลือ90 999 อะไรเงี้ย
อืม แม่นก็นึกว่าเหลือประมาณ900 ประมาณ
พี่วินลดแบบ เลยขึ้นกายเคืองเลยดิพี่วิน
เนี่ย คนเดี๋ยวคนเอาไปใช้อ่ะเดี๋ยวมันดีเขาแนะนำกันต่อเองเขาแนะนำกันไปเดี๋ยวเขาก็มาซื้อ
หนูมั่นใจว่าทุกคนติดใจหนูไม่เคยโกหก FC อยู่แล้วหนูบอกเลยเพราะว่าตะกี้นะพี่วินแบบมีแบบพี่ๆเขาบอกว่าน้องย่าลองฉีดก็ได้หนูบอกว่าไม่หนูจะฉีดกลางไลฟ์เพื่ออะไรหนูจะลองกลิ่นกลางไลฟ์เลยทุกคนว่าหนูชอบไหมแล้ว
แม่น
อ่า
ตะกี้นะคะพี่วินลองฉีดให้อโลเลยเดี๋ยวหนูจะ
โอเค
ดมกลิ่นสดๆกลางไลฟ์ทุกคนดมเลยเพราะว่า
อ่า
สาธุแล้วอยู่ในเฮียนหนูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลายแห้งเด้อ อีหลีถ้ากินมันบ่หอมแล้วหนูตัวทุกคนเนี่ย
<laughs> ฟังทุกคน
ฟังเนาะ
ฟังลาวเด้อ
หอมแบบเท่
W3 W3 เด้อ 250,000เป็นกีบเอาเลยแล้ว
เธอ มันคือกลิ่นที่
วินขอมีของต้อนให้เด้อทุกคนเลยเฉพาะไลฟ์สดนี้
มีของตอนไหนพ่อ
W3 เด้อนี่อันนี้มีจำกัดตัวนี้ W3 เด้ออัน แอฟฟ่านี่เด้อแอฟฟ่าเด้อ W3
อ๋อแบบมัน
คือแบบน้ำหอมเพิ่นมัก
ทุกคน 250,000โอเคเ
มัน
แบบ
อาเป็นยังไงนะ
กลิ่นเหมือนที่
แม่นแบบที่เพิ่นมักแม่นแบบเพิ่นมักเลย
เขาชอบเนาะเออคือมันเป็นพี่วินมันกลิ่นไม่เหมือนใครแล้วมันก็เป็นกลิ่น
แบบผู้หญิงมักนะแบบ คือเขาแบบผู้ชายย่างกายแบบผู้น้ำฉีดได้กลิ่นมาเลย
เป็นกินที่มีเอกลักษณ์ละเอาสอง
แม่น
ใช่
คนบรรยายเลยเอาลองเอง
คือถ้าเดินผ่านต้องหันมองอ่ะเดินผ่านต้องหันมองหรือถ้าเป็นคนรู้จักต้องถามว่าเฮ้ยเธอใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรอ่ะ
คน แม่น
จริงๆมันแบบมันติดมากมันแล้วมันติดจมูกแล้วมันเป็นกลิ่นที่มีเสน่ห์มากเป็นผู้ชายที่แบบสปอร์ตมีเสน่ห์แพรวๆอ่ะทุกคนคือถ้าเกิดใครมีผัวเอาง่ายๆซื้อให้ผัวใช้
แม่น
เออใครมีผัวซื้อให้ผัวใช้เลย
ไปงาน ไปงานไปเที่ยว ไปงานไปเที่ยวเนี่ย
รับรองว่าคืนนั้นต้องหอมหัวทั้งคืนแน่นอน
อ่า
จริงๆอ่ะพี่วินทีนี้หนูเห็นมันมีสีแดงกับสีชมพู
เออเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงธัญญา
หนูเห็นมีสีแดงกับสีชมพู
เดี๋ยวนี้นะสีฟ้าสีฟ้าตัวนี้เด้อทุกคนได้
ครับ
สีแดง
สีฟ้าตัวนี้ได้ อ่ะเดี๋ยวพี่คุยกับแอปฟ้าแป๊บนึงเนาะโอเคอ่ะโอเคแอปฟ้าได้
โอเคพี่คุยกับแม่ฟ้า แล้วเราก็คุยพร้อมกันหนูคุยกัน
โอเคสวัสดีทุกคนใน TikTok ด้วยนะครับทุกคน ผู้ใดที่ว่าจะเอาตัวนี้เนาะ
ครับ
W3 W3 เด้อทางแอปฟ้าเด้อ W3 มื้อนี้จัดให้แบบกระหนำผู้ใดจะเอาละเอาเลย
เดี๋ยวอีสีแดงเดี๋ยวมาบอก
250,000 กีบหล่อเท่แบบสุดๆไปเลย คนไหนนะครับที่ออกเที่ยวกลางคืนนี้อยากได้กลิ่นที่หล่อสปอร์ตมากๆ ผมแนะนำครับ ตัวนี้ตัวเดียว แล้วทุกคนจะ นี่ผมไม่ขอพูดเยอะครับ แล้วทุกคนจะขอบคุณผมว่าโหวินเอาน้ำหอมตัวนี้มาให้ผม ผมได้น้ำหอมที่ติดทนนานมากๆ ได้น้ำหอมที่ดีมากๆ ได้น้ำหอมที่เป็น eau de parfum จริงๆ จากต้นตำรับจากฝรั่งเศสในราคาแค่
แล้วราคานี้
490 บาท ผมพูดแค่นี้ว่าทุกคนจะขอบคุณผม เพราะผมตั้งใจทำและผมอยากให้ทุกคนได้เอาไปใช้ได้ใช้ของดี เดี๋ยวได้ใช้ของดีแล้ว อ่ะตัดอีก
พี่วินใส่ซิมไทยบ่
<laughs> ใช่
ถ้าวินใส่ซิมไทยพี่วินปิด Wi-Fi เลย ปิด Wi-Fi มึงนี่บอกว่าวันนี้ปิด Wi-Fi มึงนี่ แมน
คนหายหมดเลยเนี่ย
เออ
ไม่ได้ละ
ขึ้นไม่บ่
เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้เป็นยังไง
อันยังปกติอยู่
อันตะกร้าขึ้นมา เดี๋ยวตะกร้าขึ้นไปเท่าไหร่
เก้า
ตะกร้าขึ้นไป9ใช่ไหม
เก้าออเดอร์
ตะกร้าขึ้นใช่ไหม
ขึ้นนี่
เดี๋ยวแป๊บนึง เอาอันนี้หายหมดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บนึงนะคะ
เอาอย่างสิ โอ้นี่ไม่ได้เลย ธัญญาปิดก่อนได้ไหมแล้วอีกรอบเดี๋ยวโอเคปิดก่อนทุกคนเดี๋ยวมาเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตมีปัญหานิดนึง
ได้ได้ ได้ได้ได้ค่ะ ได้ได้ค่ะ
แป๊บนึงมา
โอเคทุกคนขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เอาน้องตอกตอกลงด้วยเหรอคะ
อันนี้ก่อน
อันนี้ลงด้วยใช่ไหม
ลงด้วย
มัน